โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในกับเกม Minecraft แล้วก็อยู่ใน mod เดิมนะผม mod นี้ก็เป็น mod เหมือนเดิมอะแล้วก็อยู่ที่แบบแบบเดิม ผมยังจะไม่เปลี่ยนแบบนะว่าผมจะเล่นอันนี้ให้จบก่อนดีกว่า โอเค วันนี้นะผมก็จะเป็นการแบบตกแต่งบ้านแบบล้วนๆเลยนะ ก็ถ้าใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ แต่ที่สำคัญนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วไม่จบเนี่ย อย่าลืมกด dislike ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม นี่ผมก็จะเผาหินนะ เผาหินแล้วก็มัน เขาเรียกว่ายังไงอะ อ่า จะเป็นการแบบแบบว่าตกแต่งกันนะ โอเค ตอนแรกผมจะทำห้องด้านล่างนี่ก่อน ก่อนอื่นต้องเอาน้ำออกนะ โอเค ถ้าน้ำนี่ผมไม่รู้ผมผมคิดอะไรอยู่ผมก็เลยจะไปขุดทรายนะครับนะ ไปขุดทรายก่อนนะทุกคน โอ้ฝนตก เฮ้ย โอเค ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมไม่ขุดทรายละ อ่า ผมด้วยสมองอันชาญฉลาดของผมนั้น ผมจะทำแบบนี้ ขุดทรายอะไรไร้สาระมันเสียเวลา คนจริงก็ไม่ขุดกันหรอกนะ เออ ไปครับไหนๆผมก็ต้องวางอยู่แล้วนะ ก็คลิปนี้อย่างที่บอกไป อย่างที่ผมบอกไปนะ มันก็จะเป็นการตกแต่งบ้านแบบล้วนๆเลย ตกแต่งบ้านสไตล์ผมนะครับ ถ้าใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องดู แล้วก็อย่าลืมกด dislike ให้ด้วยนะครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้ เยี่ยม งาขุดตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็จะมาอุดฝั่งนี้ เอ้า เซ็ง โอเค จัดไปครับจังหวะนั้น เออ น้ำโคตรน่ารำคาญเลย โอเค ให้มันได้อย่างนี้ เออ มีมาได้ไงวะ บ้า ที่นี่ไม่ปลอดภัย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ต้องอุดให้หมด แล้วก็อุดก่อน แล้วก็ค่อยทุบออกแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ อย่าลืมกด dislike ด้วย โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ เอา โอเค ผมต้องไปหาบล็อกก่อน บล็อกอยู่ในกล่องนี้ เอาบล็อกอะไรก็ได้ ขอให้มันปิดน้ำได้ก็พอละ นะครับนะ เมื่อกี้ผมไปลงเหมืองมาแล้วก็ได้เพชรมาเยอะ เอาเรื่องอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เยี่ยม อืม แล้วไอ้ตรงนี้ผมว่าผมน่าจะเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามัน มันต้องทุบทุบกล่องนะครับนะ น้ำมันเป็นอย่างเงี้ย โอเค ก็ทำต่อไป ตอนนี้ผมก็ยังไป Nether ไม่ได้นะครับ ไปแล้วมันกระตุกนะ monster เกิดเยอะ แต่กด Q S E ก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมตาย อืม โอเค ตั้งไว้แบบนี้ ปั๊บปั๊บ โอเค ต้องการเพิ่มอีก อ่า ผิดกล่อง เฮ้ย โอเค มีนี่ หกสิบสี่อัน ผมจะปิดไว้เลยได้พวกนี้ กันน้ำ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทุบออกอยู่ดีนะ ก็ต้องเสีย pickaxe ไปสักหน่อยแหละ ปึ๊บ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมก็ต้องมาดูอีกทีนะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจ ปึ๊บ โอเค อ่า โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วต้องขุดขุดไปต่อ โอเค เออมันเหลือแค่ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ มืดนะ โอเค วันนี้มันจะมืดหน่อยนะครับ ก็ ใครที่ปรับแสงก็อันนั้นนะ ก็ตาบอดไป อืม มืด โอเค นี่คือคง คงจะหมดแล้วนะ ที่เหลือก็ไล่ขุดหินอันนี้ออก โอเค เยี่ยม ผมจะขุดไปยาวๆนะจังหวะนี้ มียังตรงนี้มีน้ำอยู่ ก็อุดได้ก็อุดครับ โอเค อืม นี่เป็นวิธีใหม่นะในการอุดน้ำนะผม เฮ้ย เสียงอะไรวะ What? บ้า เสียงอะไรวะน่ะ เสียงโคตรน่ากวนเลยนะครับ อือ โอ้ มีเสียงหลอนในถ้ำด้วย Jesus Christ อ่า ช่างมันนะ ได้ยินบางครั้งก็ขนลุกอยู่ แบบ อ่ะ โอเค ผมจะขุดบางส่วนออกนะครับ ขุดพวกหินพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องเป็นห้องเลย ประมาณนั้น ก็จริงๆผมเป็นคนเล่น minecraft ก็ไม่เก่งนะครับ แต่ก็พอจะรู้บ้างว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วผมก็ ก็ไม่เคยจบ The End เลยนะ จริงไม่เคยฆ่ามังกรเลยด้วยซ้ำ แค่วาร์ปไปที่ The End แล้วก็กด Q A Q E ก็จบแล้วครับ วิธีฆ่ามังกรที่ง่ายที่สุดนะ ด้วยความจีเนียสทั้งหมดทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย เราแม่งหล่อเท่จริงๆ โอเค ผมจะขุดต่อไปนะครับนะ เสียบล็อกอันนี้ไปเยอะอยู่ โคตรโคตรเกลียดเสียงนี้เลย เสียงหลอน หลอนหู โอเค จะขุดมาให้หมด เอามาให้หมด โอเค นี่ก็หลังจากที่ผมเอาน้ำออกหมดนะครับ ไปดูนี่ มันจะประมาณนี้ มันจะโล่งมาก โอเคแล้วเดี๋ยวเอาเพดานตรงนี้ออกก่อน โอเค เอาเพดานออกเรียบร้อย นี่เลย มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาพื้นมาบังตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะกลายเป็นห้องโดยสมบูรณ์แบบ ผมขุดแร่นี่ก่อนครับ เผื่อว่ามันจะเอาไปตกแต่งได้ คนอื่นเอาไปทำสายล่อฟ้าผมไม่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  ผมเอาไปตกแต่ง ผมต้องเอาไปเผาก่อน แล้วก็มาทำเป็นบล็อกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตกแต่ง ใช่ อ๋อ กาเวล เยี่ยมครับ เดี๋ยวดู ดูในกล่องนี้ มีหก มีหกสิบสามอัน ข้างบนหินหมดก็ใส่ใหม่ อืม อันนี้ ขาดอีกก็ใส่อีกนะ อ่า เหล็กมีเยอะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องคราฟชุดเกราะใหม่แล้วก็ขอนอนก่อน โอเค เช้าอีกวันหนึ่งก็มาถึง ผมก็จะลงไปขุดแร่เหมือนเดิมนะครับนะ อ่า ไม่ใช่ขุดแร่ดิ เป็นการตกแต่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค แล้วผมต้องเอาสแลบมาวางใช่ไหมเนี่ย สแลบมาวางทีหนึ่งอะ ถ้าไม่ใช่สแลบก็เป็นบล็อกอะไรดี อืม น่าคิด Minecraft สามารถเปิดใจดูสโคปได้งั้นหรือ บากะ อ่า โอเค มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คนนี้ออก ไม่งั้นมัน มัน มัน มันจะดูไม่จีเนียสนะครับทุกคน โอเค มันได้อย่างนี้ ยังมีน้ำอยู่ โอเค ขุดไปด้านไปชั้นหนึ่ง น้ำที่ผมคิดว่าผมจะไม่เอาออกแล้วนะ ผมจะไม่เอาน้ำนี้ออกนะครับนะ ก็ต้องขุดแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปอีกชั้นหนึ่ง เพียงประมาณแบบนี้ ขูดตรงนี้ออก หรือไม่ก็เอาสแลบมาวางตรงนี้มันน่าจะอันนั้นไม่ได้ น้ำมันผ่านสแลบได้เปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมไปลองก่อน ใช้เครื่องอันนี้ โอ้เสียงเสียงเสียงโคตรจีเนียส โอเค อืม แล้วคือผมก็ต้องแบบแบบว่าตกแต่งไอ้ตรงข้างๆด้วยเป็นบล็อกอันนี้ มันจะดูแบบมีมีสไตล์นะครับนะ อ่าผ่านไม่ได้โอเค เยี่ยม พี่เกียรติทุบกล่องด้านล่างนะครับผม ปึ๊บ อืม อืมโอเค ผมเก็บของก่อนนะครับ อ่า ของนี่ถือว่าไม่ได้เยอะนะ ก็โอเคประมาณกลางๆนะครับนะ ส่วนที่เหลือจะเป็นพวก อันนี้พวกบล็อกเอามาเก็บในช่องนี้ อันนี้ไม่มี โอเค ส่วนพวกแรกก็เก็บในช่องนี้ โอ้โหเพชรห้าสิบสามก้อนเป็นครั้งแรกที่ได้จับเพชรเยอะขนาดนี้ แต่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละ โอเคเราต้องคาราไปอันนี้มาด้วย เก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะต้องเก็บไว้ก่อน แค่เก็บของก็กินเวลาขนาดนี้แล้วอะคิดเอาดิ เยี่ยม อ่า โอเค ตั้งไอ้ตกแต่งไอ้ไอ้รอบๆนะตกแต่งข้างๆ เดี๋ยวผมขอทำห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้ผมจะเอาเป็นห้องอันนั้นนะ ห้องเป็นห้องของหมอนะครับ หมอที่ผมอ่าเดี๋ยวรีวิวไปอ่ะ ผมได้แล้วมันออกมาสี่ตัว เออ หมอนะไอหมอนั่นน่ะ เขาคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม ในเกมนี้ ก็คงต้องมีห้องดีๆให้หน่อย แต่เอาจริงๆแล้ว monster เขาตีแรงมากนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะ ก็ monster ผมผมจะเรียก monster แล้วนะครับ monster ปึ๊บ โอเค ส่วนของตกแต่งผมยังผมยังไม่อันนั้นในห้องนี้แล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมผมจะวางพื้นไว้ก่อน ส่วนที่เหลือผมยังไม่ทำ ขี้เกียจ ไปทำห้องอื่นให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาทำห้องนี้ดีกว่า คือเอาเอาเอาจริงๆคือ mod นี้มันจะมีบั๊กอยู่นะครับทุกคน อ่านว่าทางนั้นเขาเขายังไม่แก้ไขนะหรือว่าเขาจะแก้ไขหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเวลาเราวางตัวละครไปอ่ะ เออ แล้วพอแบบเข้าเข้าเกมใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะ เออ ตัวละครนั้นมันจะหายไปเลย คือทุกคนเข้าใจปะ คือแบบวางไปแล้วหายไปเลยอ่ะ อืม คือลองลองลองนึกสภาพดูว่าเป็นไอตัวตัวละครนั้นอ่ะ มันเป็นตัวละครที่ดีที่สุดที่สุดในเกมเนี่ย แล้วคุณวางปุ๊บแล้วคุณแบบเข้าเกมใหม่ แล้วนั่นแหละ ออกเข้าเกมใหม่นะนะ แล้วก็เข้าเกมปุ๊บ แล้วมันจะหายไปเลย มันมันก็ต้องเสียใจ แล้วก็แซดมากๆ แล้วอย่าลืมไปกด dislike mod นี้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผู้พัฒนา กด dislike แล้วก็ให้เหตุผลไว้ว่า mod นี้จะมีบั๊กอยู่ไปแก้ไขให้ด้วย ประมาณนั้นนะครับนะ เยี่ยม เดี๋ยวผมไม่ขุดเป็นช่องไปก่อนนะครับ ไปขุดแบบนี้ไปก่อน ค่อยๆวางทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า ใส่หิน โอ้ย เชี่ยเชี่ยโอ้ย ไอตัวนี้อันตรายใช่ไหม ออกมานี่มา ลงไปด้านล่างไปเป็นไงฮะ minecraft เปิดจูสโคปได้ด้วยวะโคตรเท่ ว่าผมต้องมีประตูไว้ละ โอเคผมจะทำประตูก่อนนะครับ แมงไอแมงมุมแค่ช่องเดียวมันก็เดินผ่านได้โคตรเท่ ประตู ประตูไว้ก่อน เกส่วนตรงนี้ผมจะทำประตูเหล็กนะครับเอาไว้แบบกั้นไว้นะ แล้วห้องด้านล่างผมจะเป็นห้องเก็บของนะเผื่อว่าเพื่อนผมมาเล่นก็จะอันนั้นดู ถ้าจะมีใครเขาถ้ามันจะมีใครขโมยของมันก็ต้องยากหน่อยอะ แต่ถ้าถามว่าขโมยได้เออมันก็ขโมยได้ กูยังไม่รู้เลยว่าแม่งขโมยได้ยังไง โอเคเป็นประมาณนั้น เยี่ยมไปเลย ใกล้เสร็จแล้ว โอเคหินอันนี้ก็ เพราะว่าหินอันนี้มันดูสวยนะครับ เนี่ยหินที่ผมใช้อยู่เนี่ยใช้วาง อะไรพวกนั้น อืม โอเคขุดตรงนี้ออก จำเป็นละ ไม่งั้นห้องมันจะดูแคบไปนะครับ ไม่ดี อืม อืมโอเค แบบนี้แหละอ๋อเยี่ยมเยี่ยม เล่นเองชมตัวเอง เจ เค น่าเสียงนี่แหละ ผมอยากเจอไอ้ตัวนั่นน่ะอยากเจอมาสักครั้งน่ะ อยากรู้มันตีแรงขนาดไหนอ่ะ คือในใน gameplay ที่ผมไปดูมานะคือ ไอ้เกราะไอ้ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้เกราะนรกอ่ะเกราะนะไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะ ไม่รู้เป็นเนเนเป็น Netherrock หรือเปล่า Netherrock หรือเปล่าว่าผมไม่แน่ใจนะ เขาว่าคือมันตีตีทีเดียวคือครึ่งหลอดมันใช่เหรอ มันแรงจริงหรือเปล่าไม่ไม่มีใครรู้ คุณคือผู้ตัดสิน ผมจะตัดสินมันเองครับ ด้วยความหล่อเท่ทั้งหมดที่ผมมีนั้น เก่งขนาดไหนกันเชียววะ โอเค อืม ผมจะทำกำแพงกันตรงนี้แบบปั๊บ ก็ไม่เชิงว่ากำแพงเดี๋ยวผมขออันนั้นก่อนใช้เวลาคิดก่อนนะ โอเคทางลงจะเป็นแบบนี้ผมจะ เนี่ยอ่าตรงนี้ผมผมจะทำเป็นประตู ถ้าขุดบล็อกนี้ออกแล้วขุดไปนู่น ประมาณนั้นเดินมาปุ๊บเหยียบประตูปุ๊บประตูเปิด เดินลงมา มันจะเป็นแบบนี้โอเค อืมอ๋อคิดที่อะไรกูเนี่ยโอเคว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบแค่มาดูบ้านนะครับผม ไม่ต้องเรียกว่าบ้านก็ได้นี่มันเป็นรังโจร โอเคก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด dislike ผมด้วยนะครับผม ก็จะกด dislike ทำไมก็ก็กดกดไปเถอะ อ่าแต่ก็ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากดไลค์แล้วมีกำลังใจนี่เป็นกดติดตาม โอเคนะครับผมก็ อย่าลืมกด dislike แล้วก็กดติดตามผมด้วย มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย